เดี๋ยวผม เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ ญี่ปุ่น คือช่วงหลังๆเนี่ยครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะได้ฟังเรื่องของญี่ปุ่นเนี่ยกันในหลายๆรูปแบบใช่ไหม แต่ว่า เรื่องที่ผมจะไม่ค่อยได้เล่าใน ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ โรงแรม ส่วนใหญ่เนี่ย ที่ฟังมาในช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนหลังๆเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์บ้างเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยบ้างใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ โรงแรมที่ประเทศญี่ปุ่นให้ฟัง ผมให้ชื่อเรื่องนี้ว่า เลียว คังครับผม เลียวคังเนี่ยถ้านึกภาพไม่ออกนะครับมันจะเป็นโรงแรมประเภทหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ที่จะตกแต่งแบบญี่ปุ่นจ๋าเลย เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของประเทศญี่ปุ่นที่แบบโรงแรมเลียวกังอ่ะ ต้องไปพักสักครั้งหนึ่งใน การเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แล้วเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นกับ ผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าคามิโอะ คุณคามิโอะเนี่ย เขาเป็นเด็กวัยมัธยม แล้วก็ความฝันของเขาเนี่ย เขาฝันว่าเขาว่าอยากจะไปเที่ยวในสถานที่สถานที่หนึ่ง เป็นที่ที่สวยมากๆอยู่ในโซนของต่างจังหวัดในประเทศญี่ปุ่น แล้วด้วยความที่เป็นเด็กมัธยมอ่ะ การจะหาเงินสักก้อนหนึ่งไปเที่ยวอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ถ้าไปขอพ่อกับแม่เนี่ย บอกเลยว่าโอกาสได้เนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่นอน เขาก็เลยเริ่มที่จะ หางานพาร์ทไทม์ทำ เพื่อที่จะเก็บสะสมเงิน แล้วก็จะเอาไปเที่ยวตามความฝันของตัวเองที่ตัวเองเคยฝันไว้ว่าจะไปเที่ยวที่สถานที่ตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไร หางานตามร้านต่างๆไม่มีใครรับเลย walk in ก็แล้วหาตามอินเทอร์เน็ตก็แล้ว ไม่มีที่ไหนติดต่อมาเลย จนในทุกๆวันน่ะ นอกจากจะไม่มีเงินกินข้าว ยังต้องมานั่งแบบซื้อมาม่าพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นถ้วยอ่ะ มานั่งกินในหอพักของเขาเพื่อประทังชีวิตอ่ะ ซึ่งตอนเนี้ย เรื่องเที่ยวอ่ะไม่สนละ สนแค่ว่า วันนี้จะมีอะไรกิน เขาใช้ชีวิตแบบนี้ครับตอนเช้าไปมหาวิทยาลัย ตกเย็นกลับมากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนปิดเทอม มีอยู่วันหนึ่ง มานั่งก่ายหน้าผากเลยว่าเอ๊ะ เงินก็ไม่มีใช้ งานพาร์ทไทม์ก็ไม่มีให้ทำเลย ไอ้ความฝันที่ว่าตัวเองจะไปเที่ยวเนี่ย มันคงมลายไปแล้วล่ะ คงต้องใช้ชีวิตอยู่กับไอ้ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงเนี้ยไปตลอดจนกว่าจะจบมหาวิทยาลัยแล้วแหละ วันนั้นหลังจากที่นั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อยู่ตอนช่วงเย็นๆหน่อย บังเอิญ ในหัวเขาอะ ก็ไปหาเหมือนกับกำลังจะหาหนังสือมาอ่าน ก็เลยไปหยิบนิตยสารมาเล่มหนึ่ง ก็มาเปิดหนังสืออ่านฆ่าเวลานะครับระหว่างกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วย ก็นั่งเปิดนิตยสารดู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 ไป แล้วบังเอิญไปเจอนิตยสารไอ้เล่มนี้อยู่หน้าหนึ่ง มันเขียนว่า รับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์ ที่จังหวัด นี้นี่นี่นี่ ที่โรงแรมชื่อนี้นี่นี่นี่ สนใจติดต่อที่เบอร์ตืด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  ก็มีเขียนประวัติรับสมัครงานอยู่ แล้วด้วยความโชคดีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะ ไอ้โรงแรมที่มันอยู่ในโฆษณาเนี่ย มันดันอยู่ในสถานที่ใกล้ๆกับที่เขาอะกำลังจะอยากจะไปเที่ยวพอดี เขาก็เลยอ่านต่อลงมา ข้างล่างมันก็จะเขียนว่า ค่าจ้างให้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ว่าจะมีอาหารบวกกับที่พักเนี่ยให้ ซึ่งค่าจ้างมันก็ไม่ได้เยอะมากเนอะถ้าเทียบกับค่าแรงปกติมันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาว่าติดใจตรงที่ มันมีอาหารให้ฟรี เพราะว่าคนเนี่ยเวลากิน กินมาม่ามาเยอะๆมันก็เริ่มเบื่อใช่ไหมขอแค่อะไรก็ตามที่มันดีกว่ามาม่า เขาก็เอาละ แถมยังได้ตังค์อีกด้วย ก็เลยลอง เอาโทรศัพท์บ้านอะโทรไป ซึ่งโทรศัพท์บ้านเขาอะมันจะเป็นรุ่นที่ใหม่หน่อยคือมันไม่ได้เป็นไอ้รุ่นที่ใช้นิ้วหมุนเลขนะมันจะเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นดิจิตอลละมีหน้าปงหน้าปัดอะไรละ แต่ว่ายังเป็นโทรศัพท์บ้านอยู่ เขาก็หยิบโทรศัพท์บ้านมาแล้วก็กดโทรไปที่เบอร์เนี้ย สักพักหนึ่งมีคนรับ สวัสดีค่ะ เลียวกังโรงแรมนี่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 ยินดีต้อนรับค่ะมีอะไรให้ช่วยคะ คุณคามิโอะก็เลยถามไปบอกว่า สวัสดีครับ พอดีผมอะเจอใบสมัครเนี้ยอยู่ในนิตยสารไม่ทราบว่าตอนเนี้ยพนักงานเต็มหรือยังครับ ปลายสายก็ตอบมาว่า อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวถามผู้จัดการให้ แล้วก็มีเสียงตะโกนถามผู้จัดการว่า ผู้จัดการคะ พนักงานของเราเต็มหรือยังคะ สักพักก็มีเสียงเดินมา เดี๋ยวฉันคุยเอง แล้วก็มีเสียงผู้ชายพูดบอกว่า ฮัลโหล ครับ ผมผู้ดูแลครับสนใจอยากจะสมัครงานที่นี่เหรอครับ อ๋อใช่ครับพอดีผมเห็นใบประกาศมันอยู่ในนิตยสารนะก็เลยโทรมาดูว่ามันยังมีตำแหน่งว่างอยู่หรือเปล่า ทางตัวของผู้ชายที่อยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยก็เลยบอกว่า อ๋อตอนนี้ยังว่างอยู่ สนใจมาทำงานเลยไหมล่ะสะดวกเริ่มงานวันไหน คุณคามิโอะก็เลยบอกว่า ผมพร้อมเริ่มงานได้ทุกเมื่อเลยครับนัดมาเลยแล้วแต่ทางเจ้าของสะดวกเลยครับ ทางเจ้าของเขาก็เลยบอกว่า งั้นมาเริ่มงานพรุ่งนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวให้เตรียมเอกสารประมาณนี้นี่นี่นี่นะ ด้วยความที่คุณคามิโอะเขาก็กลัวว่าตัวเองอาจจะลืม เขาก็เลยกดเครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์เอาไว้ เพื่อที่จะบันทึกเสียงเอกสารต่างๆที่ทางโรงแรมเขาต้องการ ก็มีการบันทึกเสียงกัน พอเจ้าของโรงแรมพูดจบปุ๊บ ก็มีการคุยกันอีกนิดหน่อย แล้วก็วางสายไป ทีนี้ทางตัวของคุณคามิโอะเองเนี่ย เขาก็รู้แล้วว่าอ่ะโอเคได้งานละ ก็เตรียมที่จะเก็บของกำลังจะย้ายตัวเองอ่ะไปทำงานที่โรงแรมแห่งนี้ที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็เก็บของเก็บอะไรเสร็จสับปุ๊บเก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋า แล้วก็เปิดเครื่องบันทึกเสียงดูว่า ทางตัวของผู้จัดการโรงแรม เขาต้องการเอกสารอะไรบ้าง เขาก็เปิด เสียงมันก็เล่นไปปึ๊บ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  อ่าต้องการใบประกันสังคมนะต้องการวุฒิการศึกษาอะไรเงี้ยก็มีการขอเขาก็เก็บเก็บเก็บอ่ะหยิบเอกสารนี่อ่ะอันนี้ใช่ก็เก็บใส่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 ไป จบ ปิดจ็อบในวันนั้น เขาก็เลยเตรียมตัวที่กำลังจะไปนอนละ ปิดไฟปิดอะไรเสร็จ ในจังหวะที่กำลังจะล้มนอนเนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึกแปลกๆเขารู้สึกว่า มันง่ายเกินไปหรือเปล่า กับการที่แค่โทรไปหาแล้วได้งานเลย มันแปลกมาก ตอนนั้นในใจเขาแบบไม่อยากไปแล้วอะรู้สึกแบบไม่อยากได้งานที่โรงแรมนี้แล้วอะ แต่ก็คิดว่าตัวเองอาจจะคิดมากไป มันคงไม่มีอะไรหรอก ก็เลยเผลอหลับไปในคืนนั้น ตื่นเช้าขึ้นมา ก็เตรียมตัวจะไปอาบน้ำแปรงฟันเพื่อที่จะออกไปที่เรียวคังตรงนี้ละจะไปทำงานละ แต่พอตื่นมา ร่างกายแบบ ไม่โอเคเลยเหมือนคนไม่สบายอย่างไงอย่างนั้นน่ะ เขาก็เดินมาที่ห้องน้ำนะครับมึนหัวมาเลยหัวปวดมาเลยเดิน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 มา ถึงอ่างล้างหน้า เงยหน้ามองกระจก ตกใจเลย ขอบตานี่ดำลึกเหมือนคนไม่ได้นอนเลยอ่ะ เขาก็โอ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวเองกำลังได้งานแล้วแท้ๆแต่กลับ มาไม่สบายวันที่ตัวเองจะต้องไปทำงานน่ะ เขาพยายามจะ ทำให้ตัวเองอ่ะร่าเริงทำให้ตัวเองอ่ะตื่นจากไออาการที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ พยายามจะปลุกสติตัวเองทุกอย่าง แต่ในขณะที่กำลังกระตือรือร้นตัวเองอยู่ ก็มีโทรศัพท์ดัง เป็นโทรศัพท์บ้านดัง เขาก็เดินไปรับโทรศัพท์ มีเสียงปลายสายพูดมาเป็นผู้ชาย สวัสดีครับ ใช่คุณคามิโอหรือเปล่า คุณคามิโอก็บอกอ๋อใช่ครับ คุณคามิโอเป็นอะไรหรือเปล่าครับดูเสียงเหมือนไม่สบายเลยนะ อ๋อใช่ครับพอดีผมเพิ่งตื่นครับเสียงอาจจะดูแบบง่วงๆไปหน่อยพอดีผมเพิ่งตื่นครับ ถ้าคุณคามิโอไม่สบายอ่ะเดี๋ยวถ้ามาถึงที่เรียวกังแล้วอ่ะ มาอาบน้ำร้อนได้นะครับมาลงแช่น้ำอุ่นได้นะครับทางเรายินดีบริการ อ๋อไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะออกไปแล้วครับ ทั้งตัวของฝั่งตรงข้ามก็เลยบอกว่า งั้นรีบมานะครับ แล้วก็กดสายตัดไปสายก็วางไปตื้อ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  เขาก็เอาอาบน้ำแปรงฟันครับพยายามจะทำให้ตัวเองสดชื่นอยู่ตลอดเวลา พออาบน้ำเสร็จ ก็เดินออกมาข้างหน้า หน้าอพาร์ตเมนต์ตัวเองเพื่อที่จะนั่งรถเนี่ยไปที่สถานีรถไฟฟ้าแล้วก็จะนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยไปที่จังหวัดที่ตัวเองจะไปทำงานที่เรียวกังตรงเนี้ย เขาก็ขึ้นรถไปขนของขึ้นรถไป ในระหว่างทางที่กำลังนั่งรถประจำทางอยู่นั่งรถโดยสารไปอ่ะ เขาบอกว่าอาการมันเริ่มแย่ลงอีก คือตัวเองอ่ะ ไอหนักมาก คือตัวเองไอแบบหนักมากอ่ะไอแบบจะเป็นจะตายให้ได้อ่ะ แล้วบังเอิญ ไอ้ตอนที่นั่งรถเนี่ย ฝนดันตก ฝนดันตกลงมาแบบหาใหญ่เลยแบบซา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  ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่สบายอยู่แล้วอะ แล้วฝนก็ดันมาตกอีกอะ ไอ้ในรถก็เริ่มไอแบบอัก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 หัวก็ปวดตาก็ดำไปหมดเลย เขาก็โอ๊ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ยพยายามจะกระเสือกกระสนตัวเองไปให้ถึงที่เลียวกังก่อน เพื่อที่จะได้ไปนอนพักหรือว่าอะไรก็ดี ก็นั่งรถไป รถก็มาจอดที่สถานีรถไฟฟ้า เขาก็แบกกระเป๋าลงมาจากรถครับลากสังขารตัวเองเดินขึ้นไปที่สถานีรถไฟฟ้า ระหว่างที่กำลังลากมาอยู่ เหงื่อก็แตก หลังก็ปวด ลากเดินขึ้นบันไดมาตึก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  มาถึงไอ้บนชานชาลาที่รอรถไฟฟ้า สิ่งที่น่าแปลกหลังจากที่ขึ้นมาเนี่ยคือ บนรถไฟฟ้าไม่มีคนเลยสักคนเดียว ซึ่งแปลกมาก เพราะว่าไอ้ตอนที่เขามา มันก็ไม่ใช่ตอนกลางคืน แล้วโดยปกติเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าไอ้ช่วงเวลาเร่งรีบของประเทศญี่ปุ่นน่ะ คือรถไฟฟ้าหรือว่าคนรอขึ้นรถไฟฟ้า มันจะแน่นมากๆ แต่สถานีนี้คือไม่มีคนเลยสักคนเดียว ตอนนั้นก็แปลกและระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องลากตัวเองอะ ไปหาที่นั่งก่อน ก็เลย ลากกระเป๋ามา ไปนั่งอยู่ตรงโต๊ะยาวๆตัวหนึ่ง นั่งลงปุ๊บ ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู ปรากฏว่า พอยกนาฬิกาข้อมือมา มือเขาอะ เหี่ยวหมดเลย เหี่ยวเหมือนคนแก่อายุประมาณแบบ แปดสิบ เก้าสิบ อะ เขาก็ตกใจว่าเฮ้ย กูเป็นโรคอะไรวะเนี่ยทำไมมือเหี่ยวขนาดนี้ว่าชูมือมาสองข้างมาดูคือตัวเขาอะ เหี่ยวไปหมดเลยเหมือนหนังผิวหนังคนแก่เลยอะ เขาก็เลยเอามือตบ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 หน้าตัวเองว่าเฮ้ย กูเป็นโรคอะไรวะเป็นโรคอะไรวะตบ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 เอามือปาดจมูกฟึบ มีเลือด ติดออกมาที่ฝ่ามือด้วย เหมือนเลือดกำเดาอ่ะมันไหลออกมาตรงฝ่ามือ เขาก็โอ้โห เป็นอะไรวะเนี่ยกูเป็นอะไรเนี่ย พยายามจะสำรวจตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคอะไร ในระหว่างที่กำลังงงกับตัวเองอยู่ว่า ตัวเองเป็นเป็นอะไรหรือเปล่า มีเสียงรถไฟฟ้าวิ่งมากุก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  เขาก็มอง ก็เห็นว่าว่ามีรถไฟฟ้าขบวนหนึ่งกำลังวิ่งมา เขาก็ค่อยๆยืนขึ้น กระเสือกกระสนตัวเอง ทีนี้จากอาการที่เป็นอยู่ปัจจุบันน่ะ มันเริ่มมีอาการหนึ่งที่ แทรกซ้อนเข้ามาคือ เริ่มปวดหลัง ปวดหลังเหมือนคนแก่ ทั้งๆที่เขาว่ายังเป็นแค่วัยรุ่นมหาวิทยาลัยนะ แต่ว่าร่างกายเขาว่าเหมือนเหมือนเป็นคนแก่ไปแล้วอะตอนเนี้ย เขาก็เอามือดามหลังตัวเองลากกระเป๋าคืดคืดคืด คนในรถไฟฟ้า ก็พากันพุ่งออกมาทีละคนสองคนเหมือนกับ ลงสถานีเนี่ยก็ดัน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 ออกมา เขาก็พยายามจะวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะขึ้นรถไฟให้ทันก่อนที่รถไฟจะออก พยายามขึ้นขึ้นขึ้นไปเขาก็ลากกระเป๋าลาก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  จนมาถึงหน้าประตูของรถไฟฟ้าละ กำลังจะก้าวขาเข้าไปที่รถไฟฟ้า แต่ในจังหวะนั้น มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง เดินสวนออกมา แล้วก็ชนเข้ากับคุณคามิโอะพอดี ด้วยความที่เขาก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วอ่ะ เขาก็เลยล้มพับลงไป ตรงหน้าประตูรถไฟฟ้า ผู้หญิงแก่ๆก็เลยบอกว่า เฮ้ยแกเดินยังไงเนี่ยไม่เห็นเหรอว่ามีคนเดินออกมา คุณคามิโอะก็ ผมจะไปที่โรงแรมแห่งนี้ผมจะไปที่เลียวกังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกได้ไหมรถไฟฟ้าอย่าเพิ่งออกได้ไหมก็พยายามจะคาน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  เพื่อที่จะให้ตัวเองอ่ะทันประตูรถไฟฟ้าปิด แต่ป้าแกก็ไม่ยอม ป้าแกจับลากออกมาแล้วบอกทำไมไม่รู้จักขอโทษทำไมไม่ขอโทษฉัน คุณคามิโอะก็ปล่อยปล่อยผมปล่อยผมผมจะไปที่โรงแรมนี้ปล่อยผมปล่อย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 พยายามจะคาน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 เข้าไป ทีนี้ก็มีการตะลุมบอลกันอยู่ข้างนอกกันนะครับป้าแกก็ต่อยคุณคามิโอะคุณคามิโอะก็ป้อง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  ตีกันอยู่แป๊บหนึ่ง จนเจ้าหน้าที่สถานีก็เข้ามาห้าม ก็พยายามมาดึงป้าเนี่ยออก ป้าก็โดนลากเอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่าอย่าฉันจะทำมันอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโดนลากออกมา คุณคามิโอะ พอได้จังหวะ ก็ลุกขึ้น แล้วก็จะวิ่งเข้าไปใน รถไฟฟ้า แต่ว่าไม่ทันการละ คือรถไฟฟ้ามันปิดประตูไปละ เขาก็เสียใจเอามือทุบประตูบอกอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเปิดก่อนเปิดก่อนเอามือทุบปัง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  แต่ก็ไม่ทัน รถไฟฟ้าก็ค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนออกไปปั๊บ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 เคลื่อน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 ตัวออกไป ทีนี้อ่ะด้วยความที่อารมณ์คนโกรธอ่ะ อุตส่าห์หางานพาร์ทไทม์มา กว่าจะได้อ่ะ แล้วมาเจอมนุษย์ป้ามาขัดขวางการทำงานของเขาอ่ะ เป็นใครใครก็โกรธใช่ไหม เขาก็หันมาจะเอาเรื่องเลย หันมากำลังจะเดินไปทำร้ายตัวของคุณป้า แต่ด้วยความที่ตัวเองไม่มีแรงอ่ะ ก็เดินช้า จนป้าคนนี้แกก็ดิ้นจากเจ้าหน้าที่สถานีหลุด แล้วก็กำลังจะเดินจากเข้าไปละ แต่ก่อนที่ป้าจะเดินออกไปเนี่ย ป้าแกทิ้งท้ายมาประโยคนึงบอกว่า มึงไม่ต้องไปที่นั่นหรอก ที่นั่นน่ะมันอันตราย มึงอยากไปตายหรือไง แล้วป้าแกก็เดินหายลงไปข้างล่างสถานีเลย ทิ้งเพียงความสงสัยว่า สิ่งที่ป้าพูดเนี่ย มันคืออะไร ตอนนั้นทำได้แค่อย่างเดียวคือ ต้องนั่งรถกลับบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านยังไงอ่ะ ค่อยโทรบอกที่เลียวคังแล้วกันว่า เขาขอปฏิเสธงานนี้ ก็เดินลงมาที่ด้านล่าง แล้วก็ นั่งรถกลับไปที่บ้าน แล้วเชื่อไหมว่าระหว่างทางที่ กลับบ้านไอ้อาการปวดหลัง อาการเลือดกำเดาไหล อาการปวดหัว อาการทุกอย่าง หายเป็นปลิดทิ้งเลย ไม่ได้รู้สึกถึงอะไรอีกแล้ว เขาก็เลยลงรถขึ้นบ้านไปแล้วก็เอาของเอาอะไรเนี่ยไปเก็บตามที่เดิม แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านก่อนพักเอาแรงก่อน จนถึงประมาณช่วงหัวค่ำหน่อย ก็ทำใจได้สักพักหนึ่งแล้วว่า เขาจะโทรไปปฏิเสธละ แต่ว่าตอนที่กำลังจะโทรไปเนี่ยคือ เวลามีคนโทรเข้าโทรศัพท์บ้านอะถ้าเป็นโทรศัพท์บ้านยุคใหม่ๆหน่อยอะมันจะมีแบบว่าเบอร์โชว์ใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบเบอร์โทรเข้าโทรออกว่าใครโทรมาล่าสุดอะไรเงี้ย เขาก็เลยกดไปที่เบอร์ล่าสุด ปรากฏว่าพอโทรไปเนี่ย โทรไม่ติด มันมีเสียงตามสายเนี่ยบอกว่า เลขหมายที่ท่านเรียกเนี่ย ยังไม่เปิดให้บริการ เขาก็เอ้า หรือว่ากดเบอร์ผิดวะ เอาใหม่ กดโทรไปใหม่ ปลายสายก็เหมือนเดิม คือ เลขหมายเนี่ย ยังไม่ได้เปิดให้บริการ เขาก็เอ้า อะไรวะแล้ว ถ้าไม่เปิดให้บริการอะแล้วมันจะโทรมาได้ยังไงถูกไหมตั้งสองครั้งอะ เขาก็เลยเริ่มกดไอ้ที่ตัวเองบันทึกเสียงว่า เมื่อตอนที่เขา กำลังเตรียมเอกสารน่ะ เขาบันทึกเสียงไว้ใช่ป่ะ เขาก็กด ไอ้ที่บันทึกเสียงเนี่ยฟัง พอที่บันทึกเสียงมันเริ่มเล่นเนี่ย มันก็มีเสียงแบบ แล้วก็มีเสียงเขาบอกว่า ครับ เนี่ยพอดีผมเห็นใบประกาศมันอยู่ในนิตยสารนะครับไม่ทราบว่ามันยังมีที่ว่างสำหรับพนักงานไหม เป็นเสียงเขาพูด เสียงปลายสายก็ เป็นเสียงซ่าๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งตอนนั้นเขาคิดว่า เอ้ยหรือว่าไฟล์มันพังวะหรือว่าหรือว่าไฟล์เนี่ยมันเสียหรือเปล่า เขาก็เอ้ยมันก็ไม่น่าเสียนี่นะเพราะว่าเมื่อวานยังฟังอยู่เลยอะ เขาก็ย้อนกลับไปใหม่ ย้อนกลับไปฟังตั้งแต่ต้นใหม่ ก็เหมือนเดิม มีแต่เสียงเขาเหมือนเดิม แล้วก็มีเสียงซ่าเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็วนฟังกันไปแบบ สามสี่รอบอะ จนเทปมันก็เริ่มเล่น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 ไปเรื่อยๆเขาก็เออถอดใจแล้วสงสัยไฟล์มันคงจะเสียแหละ ก็เลย กำลังจะลุกไปเอาบะหมี่มากินต่อ แต่ก็ยังเปิดไอ้เสียงเครื่องนี้อยู่นะยังเปิดอยู่ แล้วก็ เดินไปที่ห้องครัวไปเอาบะหมี่ ไอ้เสียงนี้ก็ยังดังแบบ แต่ในจังหวะที่มันเสียงซ่ามันกำลังซ่า มันเหมือนกับมีคำพูดของคนบางคนน่ะ มันหลุดออกมาจากเสียงซ่า หนาวจังเลย หนาว หนาวจัง เขาก็เอ้ย เสียงอะไรวะ ก็เลยเดินย้อนกลับมามากดเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมา ทีนี้เริ่มตั้งใจฟัง ชัดเลย หนาวจังเลย หนาวจังเลย แล้วเสียงที่มันพูดออกมา เขาบอกว่าเขาจำได้ดีเลยว่า มันเป็นเสียงของยายแก่คนนั้นน่ะ ที่เดินชนกับเขาที่สถานีรถไฟอ่ะ เป็นเสียงยายแก่คนนั้นเลย ตอนนั้นเริ่มขนลุกแล้วว่าเฮ้ย เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้ว ทำไมเสียงของยายแก่คนนั้นน่ะ ถึงมาโผล่ในโทรศัพท์บ้านของเขา ก็เลยลบไฟล์นี้ทิ้งไปก่อน มันยังมีอีกไฟล์นึงนี่ที่เขารับโทรศัพท์ตอนเช้าอะ ตอนที่มีผู้จัดการโทรมาจำได้ไหมตอนเช้าอะที่บอกว่าให้ไปอาบน้ำอุ่นที่โรงแรมได้อะ ก็เลยเปิดไฟล์เสียงนั้นฟังต่อ พอเปิดเล่นปุ๊บ เสียงที่บันทึกได้เนี่ยคือ ไปตายซะ ไปตายซะ ไปตายซะไปตายซะไปตายซะ แล้วก็มีเสียงเขาพูด ครับใช่ครับ ไปตายซะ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  ครับ เพิ่งตื่นครับ ไปตายซะไปตายซะไปตายซะ ครับเดี๋ยวกำลังจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับกำลังจะไปครับ ซึ่งเขาตกใจมากว่าไอ้ตอนที่โทรตอนแรกอะ เสียงมันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า แล้วตอนนั้น ฝนมันก็เริ่มลงเม็ดตกลงมาแบบแป๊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 บลมพัดเข้าหน้าต่างมาฟู ฟูฟู มาพัดไอ้นิตยสารที่เขาเปิดเจอเมื่อวาน นิตยสารมันก็เปิดแบบแป๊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 บ มาหยุดอยู่ตรง หน้าที่เป็นใบสมัครงานเมื่อวานเนี่ย ตอนนั้นเขากำลังช็อกเลยนะว่า ไอ้เสียงที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยมันคือเสียงอะไรแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง วางโทรศัพท์ หยิบนิตยสารเล่มเดิมขึ้นมาดู ปรากฏว่าในนิตยสารเนี่ย มันเป็นนิตยสารของเลียวกังที่นี่จริงๆแต่ว่ามันไม่ได้เป็นนิตยสารที่ รับสมัครพนักงาน มันเป็น นิตยสารที่เขียนกับข่าวเลียวกังที่นี้แหละว่า เหตุสลด ไฟไหม้ที่เลียวกัง มีผู้เสียชีวิตกว่าสามสิบราย แล้วข่าวในหน้านิตยสารเนี่ย มันไม่ได้เป็นฉบับล่าสุด มันเป็นฉบับเมื่อสิบปีที่แล้ว เขาก็เลย นึกย้อนกลับไป ว่าหรือว่าที่เขาฟังเสียงไอ้โทรศัพท์ที่มันดังแทรกออกมาเนี่ย ที่ว่ามีเสียงแบบ เสียงซ่าเนี่ย อาจจะเป็นเสียงของ คนในโรงแรมแห่งนั้นหรือเปล่า หรือว่าคุณป้าคนนั้นที่ออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่า อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สักสักอย่างหนึ่งในเรียวกังที่นั้นหรือเปล่า แล้วไอ้คำว่าหนาวจังเลยเนี่ย มันคืออะไร ในระหว่างที่เขากำลังประมวลผลอยู่ ว่าสิ่งที่ตัวเองเจอนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงโทรศัพท์ในห้องเขาดัง แล้วพอเขาเดินไปที่โทรศัพท์อะ เชื่อไหมว่า เป็นเบอร์ของเลียวกัง ที่โทรมาเมื่อวานนั่นแหละ แล้วผู้ชายคนนี้ ก็ไม่ได้รับเบอร์โทรศัพท์นั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ารับอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนี้ เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับ